สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับการรายงานเหตุการณ์สำคัญที่อาจจะส่งผลกระทบต่อค่าเงินและการลงทุนในตลาด Forex โดยดร. เอโทสสัปดาห์นี้เรามาเริ่มกันที่ค่าเงิน USD ค่ะ ค่าเงิน USD แข็งค่าขึ้นมากในสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อเทียบกับคู่สกุลเงินหลักๆอาจจะเป็นเพราะแรงกดดันด้านเงินเฟ้อในเศรษฐกิจสหรัฐที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากอัตรา CPI ในเดือนมิถุนายนแตะระดับสูงสุดในรอบ 13 ปี ในทางตรงกันข้ามประธานเฟดก็ได้คลายความกังวลของตลาดเกี่ยวกับการกระชับนโยบายการเงินของธนาคาร ด้านตลาดค่าเงินดอลลาร์ก็ยังคงมีความกังวลจากการแพร่กระจายของโควิด -19 เพราะการระบาดใหญ่ของสายพันธุ์เดลต้าที่แพร่ระบาดมีแนวโน้มรุนแรงขึ้นสำหรับการเปิดเผยตัวเลขทางการเงินจากสหรัฐอเมริกาในสัปดาห์นี้ก็จะเริ่มในวันอังคารซึ่งก็จะมีตัวเลขจำนวนการเริ่มต้นที่อยู่อาศัยและใบอนุญาตก่อสร้างในเดือนมิถุนายนและตัวเลขการขอรับสวัสดิการว่างงานเบื้องต้นในวันพฤหัสบดีพร้อมกับตัวเลขยอดขายบ้านที่มีอยู่ในเดือนมิถุนายนส่วนในวันศุกร์เราจะได้รับทราบค่า Markit PMI เบื้องต้นสำหรับเดือนกรกฎาคมซึ่งก็จะแสดงถึงกิจกรรมทางเศรษฐกิจขยายตัวในอัตราใดสำหรับแต่ละภาคส่วนต่อเศรษฐกิจของสหรัฐ หันมาดูทางด้านค่าเงิน GBP นะคะส่วนค่าเงินปอนด์ก็ยังคงเคลื่อนไหวแบบไซด์เวย์ในช่วงวันที่ผ่านมาเมื่อเทียบกับ USD แต่ก็ดูเหมือนว่าจะแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับ EUR เป็นสัปดาห์ที่ 2 ติดต่อกัน โดยเหตุการณ์ที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้คาดว่าจะเป็นการสิ้นสุดของการล็อกดาวน์และมาตรการเว้นระยะห่างในสหราชอาณาจักรเช่นการสวมหน้ากาก การกักตัวและการทำงานที่บ้าน โดยให้ยกเลิกตั้งแต่วันจันทร์ที่ 19 กรกฎาคมเป็นต้นไป ทางด้านนายบอริส จอห์นสันก็ยอมรับว่าการระบาดใหญ่ยังไม่สิ้นสุดและจำนวนผู้ป่วยโควิดรายใหม่มีเพิ่มขึ้นทุกวันจนถึงระดับที่ไม่เคยมีมาก่อนตั้งแต่กลางเดือนมกราคม สหราชอาณาจักรจึงมีความเสี่ยงสูงแต่ในทางกลับกันหากสหราชอาณาจักรประสบความสำเร็จในความพยายามเช่นเปิดใหม่โดยไม่มี NHS ถึงขีดจำกัดอาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ซึ่งก็ควรจับตาดูว่ารัฐบาลสหราชอาณาจักรจะเสริมมาตรการโควิดหรือไม่ ถ้าหากจำนวนผู้ป่วยยังไม่สามารถควบคุมได้ ด้านการเงินซอนเดอร์สผู้จัดการนโยบายของ BOE ก็ระบุว่าธนาคารอาจจำเป็นต้องลดโครงการ QE ของตนในเร็วๆนี้เนื่องจากแรงกดดันด้านเงินเฟ้อต่อเศรษฐกิจของสหราชอาณาจักร โดยความคิดเห็นดังกล่าวทำให้มีแนวโน้มที่จะสนับสนุนค่าเงินปอนด์ได้บ้าง สำหรับการประกาศตัวเลขการเงินจากสหราชอาณาจักรเราก็จะได้ทราบแนวโน้ม CBI สำหรับคำสั่งอุตสาหกรรมของเดือนกรกฎาคมในวันพฤหัสบดีและอัตราการเติบโตของยอดค้าปลีกในสหราชอาณาจักรเดือนมิถุนายนเช่นเดียวกันกับการอ่านค่า PMI เบื้องต้นสำหรับเดือนกรกฎาคมในวันศุกร์ ส่วนทางด้านค่าเงินยูโรหรือว่า EUR นะคะ ก็จะเน้นไปที่ ECB และ PMI สกุลเงินทั่วไปยังคงอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับ USD และก็มีแนวโน้มลดลงรายวัน โดยพื้นฐานแล้วการระบาดของโควิด -19 ยังคงเป็นปัญหาหลักสำหรับยูโรโซน แต่จำนวนผู้ป่วยรายวันรายใหม่ค่อนข้างต่ำ อย่างน้อยก็ในประเทศฝรั่งเศสและเยอรมนี ทางด้านการเงินเราเน้นไปที่การตัดสินใจเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยของ ECB ในวันพฤหัสบดี และคาดว่าธนาคารจะยังคงอัตราการรีไฟแนนซ์ไว้ที่ 0.0% และอัตราดอกเบี้ยเงินฝากที่ลบ 0.50% โดย EUR OIS แสดงถึงความน่าจะเป็น 90% ว่าน่าจะเป็นไปตามที่คาดไว้ นอกเหนือจากการกำหนดอัตราดอกเบี้ย ก็ยังมีการประชุมเดือนกรกฎาคมของ ECB โดยประธานรากาศกล่าวว่า ธนาคารจะเปลี่ยนแนวทางนโยบายของขั้นต่อไป เพื่อให้สอดคล้องกับกลยุทธ์ อย่างไรก็ตามก็ต้องติดตามต่อไป เพราะคำกล่าวของประธาน ECB มักจะสร้างความผันผวนให้กับคู่เงิน EUR อยู่เสมอ สำหรับตัวเลขทางการเงิน เราจะได้รับทราบตัวเลขผู้ผลิตของเยอรมนีเดือนมิถุนายนในวันอังคาร และในวันพฤหัสบดีกับตัวเลขบรรยากาศทางธุรกิจของฝรั่งเศสในเดือนกรกฎาคม และความเชื่อมั่นผู้บริโภคเบื้องต้นของยูโรโซนเดือนกรกฎาคม อย่างไรก็ตามไฮไลท์อาจจะเป็นการเปิดค่า PMI เบื้องต้นเดือนกรกฎาคม สำหรับเยอรมนีฝรั่งเศสและยูโรโซนในวันศุกร์ค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการรายงานเหตุการณ์สำคัญที่อาจจะส่งผลกระทบต่อค่าเงินและการลงทุนในตลาด Forex ขอบคุณนะคะที่รับฟังรายงานของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้ทีมงานดร.เอโทสต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ